ปรินิพพานวิหารที่วัดปัญญานันทารามจังหวัดปทุมธานีเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างสังเวชนียสถานจำลองสี่ตำบลที่สำคัญทางพุทธศาสนาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้สักการะบูชาและศึกษาพุทธประวัติโดยไม่ต้องเดินทางไปยังประเทศอินเดียและเนปาล ลักษณะของปรินิพพานวิหารจำลอง กุสินารา ปรินิพพานวิหารจำลองแห่งนี้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าณสาลวโนทยานเมืองกุสินารา ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานหลักภายในวิหารจำลองจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางปรินิพพานหรือพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นณพระพุทธรูปที่แสดงถึงอิริยาบถที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน การจำลองนี้ถูกออกแบบมาให้คล้ายคลึงกับมหาปริพานิวิหารที่กุสินาราประเทศอินเดีย โดยมีการย่อส่วนให้เหมาะสมกับพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ และระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญในพุทธประวัติคือการเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นสาละคู่ณเมืองกุสินาราเป็นเครื่องเตือนใจตามพุทธโอวาทครั้งสุดท้ายที่ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมความสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญไตรสิกขาคือศีล สมาธิปัญญาให้บริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด ช่วยให้ผู้มีจิตศรัทธาที่เดินทางไม่สะดวกสามารถมาสักการะและบำเพ็ญกุศล ที่วัดปัญญานันทาราม ได้วัดปัญญานันทารามดำเนินการสร้างสังเวชนียสถานจำลองทั้งสี่แห่ง สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนา และปรินิพพาน บนพื้นที่หลายสิบไร่เพื่อเป็นพุทธอุทยานและเป็นศูนย์กลางการศึกษาปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน